อ่า ไม่
มัม
ไปไหนมา
คือฉัน
นี่โกศลนี่ใหม่เพื่อนกัน
อ๋อ คุณใช่ไหม
เออ
ที่ว่ามาแย่งผัวชาวบ้านเขาเนี่ย
คือคือเออ
ไม่คือเลยครับนี่คือเพื่อนของผมคนรักของผม คุณหมามาแต่งงานด้วยผมก็ยอมช้ำใจแล้วคือเขาอยู่กินด้วยกันแล้วคุณอะผู้ชายอื่นเยอะแยะไปแล้วคุณต้องมาแย่งหม่ำด้วยเหรอฮะ
คือว่าคือคุณ
คุณมาเถียงทำไม
คือคุณไม่เข้า
โอ้โห ใจถึงบ้านนะตีคนท้องเนี่ย
คือ
โอ้โหสุดยอดคนจริงๆเลย โคตรคนจริงๆตีคนท้อง
คุณไม่เข้าใจหรอกค่ะ
ไม่เข้าใจอะไรเห็นกระทำจำจำตายไม่เข้าใจไง
ฉันจะอธิบายให้คุณฟังทุกอย่าง
ทุกคนไม่ยุ่งเอางี้หน่อยลูกผู้ชาย ถอดเสื้อต่อยมาตัวตัวมา
ไม่บอกเขา
คืออะไร
คือถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ที่พูดไปมันยาวมาก
ยาวอะดิ
ยาว
เพราะครอบครัวเขาแตกสลายแตกสลาย
โอ้โห แม่
ให้เป็นไรเปล่า
อ่ะ
มัม
มาไหมเนี่ยฮะ
ทำไมปล่อยเพื่อนเป็นอย่างเงี้ย
มันมาเยาะเย้ยอะแม่
ก็
แม่คะคือวันนี้หนูมาหนูอยากจะเคลียร์กับกะเพราอะค่ะ
เอาเคลียร์ทำไมแย่งผัวเขาแล้วเคลียร์ทำไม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  เคลียร์ทำไม
เออ
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
เออ
โอ้โหไอ้ไอ้
แม่ ต่อยจนวิกหายอะ
ไอ้ ไอ้โกศลยอดคนจริง
ขอบใจมากลูกขอบใจมากขอบใจมาก
เป็นคนที่กล้าหาญมากจริงๆนะครับ
เออ
คุณแม่คะ
แย่งกับผัวแย่งผัวเข้าไปไม่พอเหรอมาเยาะเย้ยถึงที่นี่เหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณแม่
นี่ทำคุณไม่ต้องพูดคุณเป็นอะไรกับเขา
ผมเป็น
อ๋อหรือว่าผัวอีกคนหนึ่ง
ผมเป็นเพื่อน
คู่เลยเหรอคู่เลยเหรอคู่เลยเหรอ
ให้ใหม่อธิบายก่อนได้ไหม
เธอบอกมาสิเธอท้องกับหม่ำใช่ไหม
ฟังเขาก่อนครับ
ลูกในท้องเนี่ยเป็นลูกของกบบอย แล้วฉันน่ะ ก็มาขอคำปรึกษาจากหม่ำฉันเมามากจะกลับบ้านไม่ได้นี่คือลูกของกบบอย
อ่าไม่ใช่ลูกของคุณหม่ำเหรอ
เออ
ไม่ใช่
หม่ำไม่ได้มีส่วนร่วมเลยเหรอ
เออ
เอ้า
นี่ก็ไม่ได้ฟังอีลาค่าอีโลมันเนี่ย
แม่
โอ้ตบ
ทีเดียวเอง
ตบแม่โชว์ด้วย
เออแล้ว คุณแล้วก็สามีคุณแล้วครับ
ฉันไม่มีสามีลูกฉันน่ะ ยังไม่ออกมาสู่โลกกว้างก็เป็นกำพร้าซะแล้วอ่ะ
คุณพระช่วยตำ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 
แหม
แหม ถ้ารู้ว่านี่มันอีกเล่นก่อนแล้ว แม่งนึกไม่ถึงไอ้ใกล้ๆตัวก็ไม่เอามาเล่น
เอ้ยมันหาได้ไงนะตรงเนี้ย
ไอ้คุณพระช่วยตำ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 แค่นี้เอง
แค่เนี้ยแค่มีตำตำตำจบเออจบเลย
โอ้เป็นแท้ๆอะไรวะหม่ำคิดอะไรอยู่ว่าหม่ำ
ตาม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 
อ่ะ
ผมก็อยากจะทำบุญแล้วผมก็รู้สึกว่าผมถูกชะตาคุณด้วยแล้วคุณชื่ออะไรนะครับ
ฉันชื่อใหม่ค่ะ
ไม่
ถูกชะตาเมื่อกี้ถีบก็ปัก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 
โอ้ ถูกชะตาหรือหมั่นไส้อะเนี่ย
ฉันชื่อใหม่ค่ะคุณ
คุณจะรังเกียจไหมครับ ถ้าผมจะดูแลเด็กคนนี้
ไอ้นี่มันชอบไอ้นี่มันชอบอะไรแปลกๆพวกนี้
โอ้ยโอ้ยไม่
มันชอบอย่างนี้ใช่เออคนท้องมั่งขาเป๋มั่งอะไรมั่ง
ไม่ไม่เลือกเหรอพี่
ไอ้นี่ไอ้นี่ชอบ
เออ
เพิ่งกลับจากไหนนะ
สวิตครับผม
สวิตเหรอใช่เหรอ
ให้ผมดูแลคุณนะครับ แล้วผมจะดูแลดูแลเด็กคนนี้
ไม่ทันแล้วค่ะ
ทำไมล่ะครับ
ตอนนี้คุณเตะฉันฉันแท้ง
ไม่เป็นไรครับ
นี่คุณแท้งเหรอ
แท้งแล้ว
สาเหตุที่แท้งอะ
อู้ยังถาม